สวัสดีครับ ผมช่องไอป่าหนึ่งเก้าเก้าสี่วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นน้ำยาขัดคราบพลาสติกหรือคราบกาวนะครับ เดี๋ยวลองแกะสินค้าชมกันนะครับ นี่นะครับ เป็นน้ำยาขัดคราบกาว Super V นะครับ สติกเกอร์ นี่สติกเกอร์ป้ายราคาทำความสะอาดเทปกาว เป็นตัวน้ำยาเป็นสเปรย์นะครับเนี่ยฉีดได้เนาะ ก็เดี๋ยวมารีวิวให้ชมกัน ว่าออกหรือไม่ออกนะครับ ก็เดี๋ยวทำให้ดูคลิปหน้าเนาะอันนี้เป็นตัวสินค้านะ ก็หากใครสนใจสั่งซื้อกด สั่งซื้อในซ้ายมือในคลิปได้นะครับ หรือว่าใต้คลิปได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณกับทางร้านด้วยนะครับ ที่ส่งสินค้าให้เรา ได้รีวิวรับชมกัน แล้วไปเจอติดตามคลิปต่อนะครับ ขอบคุณครับ